ครับ สวัสดีครับ ช่องเสถียรอักษรพรรณนาครับ อันนี้นะครับ เพิ่งไปตีมาวันนี้ อันนี้เอามาแบ่งกับน้องเขา ในพื้นที่ของเขาเนาะ นี่ นี่ น้องเขาบอกว่ามันอยู่มาประมาณสิบ สิบห้าวันแล้วผมยังต่อไปอีกห้าวัน เป็นยี่สิบวัน เลยมันเลยแก่นี่เห็นไหม นี่ นี่ นี่ส่วนที่มันแก่ เห็นไหมนี่อีก นี่เพิ่งเพิ่งไข่นะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเพิ่งไข่ลงใส่ มันจะเริ่มแก่แล้วครับนี่ นี่เห็นไหมฮะ นี่ ตรงนี้มันก็มีไข่อยู่นะครับนี่ เห็นไหมข้างในอะ เห็นไหม เห็น เห็นตัวหนอนไหม เนี่ย มีทุกช่องเลย แต่ว่า เขากำลัง อ่า หยอดไข่ไม่นานนี่ นะครับ ผมถ่ายมากระท่อนกระแท่นครับ กลัวก็กลัวนะ ไม่เคยเอานะผึ้งนะ ไม่เคยตีผึ้งนะ ไอ หัวน้ำมันนี่ได้สองขวดครับ ให้น้องไปเนี่ยเนี่ยสองขวดมันถึงขวดนะ เนี่ยได้คนขนาดเนี้ย สองขวด นี่ นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยสวยๆแบบนี้เลย อันนี้เหมือนกัน อันนี้แบ่งกันแล้วนะครับ แบ่งกับน้องเขา ก็อันนี้ก็มันก็จะพึ่ง อ่า นี่กำลังมีไข่ นะสวยๆสวยๆครับ สวยๆ คนไม่เคยตีผึ้งครับ ต้อง อ่า ป้องกัน safety อย่างขนาดหนักเลย <laughs> มันก็เข้าอยู่นะครับ ผมก็ อืม มาทำหมวก ทำหมวกอย่างนี้นะครับ เนี่ย ทำหมวกอย่างนี้เลย เป็นตาข่าย แล้วก็ไอ้นี่รองเท้า รองเท้านี่ก็ยาวแบบนี้ นี่ สั่งซื้อมานะครับ กัน เสื้อก็เสื้อชุดหมีอะครับ ชุดหมี ก็ได้ประมาณนี้แหละครับเนาะ พอหา อยู่หากินนะครับเนาะ เพราะว่าบ้านนอกของเราก็มีแค่นี้แหละครับ หาอยู่หากินไปตามป่าตามเขา อ่า อันนี้มันไม่อยู่ป่าอยู่เขาครับ <laughs> อยู่ในบ้านคนแล้วก็อยู่ใกล้กับคอก คอกแพะ กลัวว่ามันโตขึ้นมาก็คือมันจะ มันจะต่อยแพะเอานะครับ ก็เลย ต้องจะเป็นต้องตีนะครับ ต้องตี ถ้าไม่งั้นก็ มันก็จะลำบากครับเนาะ พอมันโตขึ้นมาเนี่ย เราจะเอามันไม่อยู่ นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ ถ้า
ไม่เคยหาเป็นมา มามาคืนนะ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง เข้าเนาะ เอาถุงใส่กระสอบ
ถ้าใครสนใจ ที่จะตีผึ้งก็ ให้ safety หน่อยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่าตีขายนะครับ เอาไว้กินนะครับเนาะ เอาไว้กินดูตัวแม่มัน ตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ตัวเบ้อเริ่มเลย
แกทั้งนั้น
จะไปงานแต่อยู่เพื่องาน ไม่ห่วงก็อยู่ไม่ห่วง ถ้าเป็นงานมัน
นะครับ
ช่วงที่ใหม่มันเนิร์ดเองนะ
สำหรับคลิปนี้ก็
อยู่นะโป๊ะอยู่เนี่ย
อ่ามีไว้โชว์แค่นี้นะครับ เพราะว่าคนไม่เคยตีผึ้งนะครับ คนไม่เคยตีผึ้ง ได้แค่นี้ก็ดีนักหนาแล้ว ได้น้ำพริกหนึ่งนะครับ ไม่รู้เขาเอาไปทำไงกิน แต่ผมเอาเอาไปป่นน้ำพริก บ้านทางเหนือเขาว่าป่นน้ำพริกนะครับนะ
แต่ว่า ต้องเอา
ป่นน้ำพริก
อย่าง
อันนี้ก็ให้น้องเขาไป
ยางอย่างโยนโยนสักคำแล้วหมด
เจ้าของที่เจ้าของที่
หมดขัดหมดอย่างขึ้นสักคำ
คนไม่เคยตีผึ้งก็ ต้องจะเป็นต้องตีนะครับเพราะว่า
บวกอย่างขึ้น
อ่ามันจะ ถ้าอนาคตมันจะรังใหญ่ก็เอาไม่ไหวนะครับ
แต่ซักนะเขาเขาทำสีมาแล้ว
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ
บวกอย่างจะบอกขึ้น
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเสถียรอักษรพรรณนา นะครับ จะได้มีคลิปดีๆต่อไปนะครับ ก็วันนั้นก็ลงไปทีนึงนั่นก็ได้รังหนึ่งแต่ว่ารังนั้นรังอ่อนครับ อันนี้มันสีน้ำตาลเห็นไหม อ่าก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าผมเอาไว้อีกห้าวันนี้คงจะไม่ได้กินเลย เหลือแต่รังเปล่าอย่างนี้เลยนะ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ